เคยสงสัยกันไหมครับว่าเรื่องราวของกษัตริย์ที่หายไปเมื่อ 500 ปีก่อน จะมาเกี่ยวอะไรกับการปฏิวัติ AI ในยุคปัจจุบันได้ คือมันดูเหมือนจะมาจากคนละโลกกันเลยใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่ามีบริษัทแห่งเดียวที่เป็นจุดเชื่อมโยงของ 2 เรื่องราวสุดขั้วนี้ และวันนี้เราจะมาดูกันว่าพวกเขาทำได้ยังไง เรื่องมันเริ่มจากคำถามนี้ครับ เป็นไปได้ยังไงที่ปริศนาทางประวัติศาสตร์ที่ค้างคามานานกว่าครึ่งสหัสวรรษจะมาถูกคลี่คลายใต้ลานจอดรถธรรมดาธรรมดาแห่งหนึ่ง มันฟังดูเหมือนพล็อตหนังเลยใช่ไหมครับ แล้วอีกคำถามหนึ่งที่ดูไม่เกี่ยวกันเลยก็คือ อะไรกันแน่ที่คอยปกป้องไม่ให้เทคโนโลยี AI ที่เรากำลังตื่นเต้นกันอยู่ทุกวันนี้ ต้องพังลงมาเพราะความร้อนมหาศาลที่มันสร้างขึ้นมาเอง จนทุกอย่างแทบจะหลอมละลาย และนี่คือส่วนที่น่าทึ่งที่สุดครับคำตอบของทั้งสองคำถามเนี่ยอยู่ที่บริษัทแห่งเดียวกัน เป็นบริษัทที่ทำงานอยู่เบื้องหลังเงียบๆแต่กลับมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อโลกของเรา เอาละครับ ได้เวลาเปิดม่านแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่า บริษัทที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดนี้คือใคร บริษัทที่ว่านี้ก็คือ SPX Technologies ครับ หรือชื่อในตลาดหุ้นก็คือ SPXC ต้องบอกว่าบริษัทนี้เขาผ่านการ transform ตัวเองครั้งใหญ่เลยนะ จากเดิมที่เป็นกลุ่มบริษัทอุตสาหกรรมแบบโบราณโบราณหน่อย ตอนนี้กลายมาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโซลูชันทางวิศวกรรมที่ล้ำสมัย โดยมีธุรกิจหลักๆ 2 ด้าน คือระบบปรับอากาศหรือ HVAC และเทคโนโลยีด้านการตรวจวัดครับ คือถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ย SPX เขามีประวัติยาวนานเป็นร้อยปีเลยนะ เริ่มต้นตั้งแต่ปี 1912 เป็นแค่บริษัททำชิ้นส่วนรถยนต์ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆ เนี่ยเกิดขึ้นในปี 2015 ครับ ตอนนั้นเขาตัดสินใจครั้งใหญ่เลยคือแยกธุรกิจ Flow Technology ที่กำไรน้อยกว่าออกไป เพื่อที่จะได้โฟกัสกับธุรกิจที่ทำกำไรได้สูงกว่า และล่าสุดในปี 2022 การรีแบรนด์เป็น SPX Technologies ก็เหมือนการประกาศให้โลกรู้เลยว่า เฮ้ เราไม่ใช่บริษัทอุตสาหกรรมแบบเดิมๆแล้วนะ แต่เราคือบริษัทเทคโนโลยี ทีนี้เรามาเจาะลึกธุรกิจส่วนที่ใหญ่ที่สุดของพวกเขากันดีกว่า ซึ่งเป็นส่วนที่บอกได้เลยว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่ออนาคตของเทคโนโลยี ธุรกิจของ SPX เนี่ยนะครับ หลักๆ เลยมีอยู่ 2 ขา ขาแรกคือกลุ่ม HVAC หรือระบบปรับอากาศ ซึ่งเป็นธุรกิจที่ทำรายได้ส่วนใหญ่ให้กับบริษัทเลยนะ เขาทำโซลูชันระบายความร้อนที่ไฮเทคมากๆสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมและอาคารพาณิชย์ ส่วนขาที่ 2 คือกลุ่ม Detection and Measurement หรือธุรกิจตรวจวัด อันเนี้ยเป็นธุรกิจเฉพาะทางที่กำไรสูงมากๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันเจ๋งแค่ไหน เอาล่ะ ทีนี้มาถึงปัญหาใหญ่ของโลกยุค AI เลยก็คือเรื่องความร้อนนี่แหละครับ พวกชิปประมวลผลรุ่นใหม่ๆ ที่ใช้เทรน AI เนี่ยมันทำงานหนักมากจนร้อนจี๋เลย ร้อนจนระบบระบายความร้อนด้วยอากาศแบบเดิมๆ ที่เราเคยใช้กัน เอาไม่อยู่แล้วครับ และนี่คือจุดที่ SPX ก้าวเข้ามาเป็นพระเอก แล้ว SPX เขาแก้ปัญหานี้ยังไง เขามีเทคโนโลยีเด็ดที่เรียกว่า Adiabatic Cooling ซึ่งอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่ชื่อ Marley Olympus VMAX ครับ หลักการทำงานของมันถ้าให้อธิบายง่ายๆก็คือ 1. มันจะดูดเอาอากาศร้อนๆจาก Data Center เข้ามา 2. จากนั้นก็พ่นละอองน้ำละเอียดมากๆเข้าไปในอากาศนั้น 3. พอละอองน้ำเจอกับอากาศร้อน มันก็จะระเหยทันที ซึ่งกระบวนการระเหยนี่แหละครับที่ดึงความร้อนออกจากอากาศไปได้อย่างรวดเร็ว และสุดท้ายอากาศที่เย็นลงแล้วก็จะถูกส่งไปผ่านคอยล์เย็นอีกที ผลลัพธ์คือประสิทธิภาพการระบายความร้อนที่เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว พอพูดถึงตลาดนี้หลายคนอาจจะนึกถึงเจ้าใหญ่อย่าง Trane หรือ Carrier ใช่ไหมครับ แต่จุดที่น่าสนใจและฉลาดมากๆของ SPX ก็คือ เขาไม่ได้ไปแข่งตรงๆกับยักษ์ใหญ่พวกมันเลยครับ คือในขณะที่ Trane กับ Carrier เป็นเจ้าตลาดเครื่องทำความเย็น หรือ Chiller SPX เขาเลือกที่จะเป็นเจ้าตลาดหอระบายความร้อนหรือ Cooling Tower แทน ซึ่งมันเป็นอุปกรณ์ที่ต้องทำงานคู่กันขาดไม่ได้เลยสำหรับ chiller ขนาดใหญ่ พูดง่ายๆ คือ เขาเลือกที่จะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทุกคนต้องมีนั่นเองครับ เอาละครับ พักเรื่องความร้อนไว้ก่อน เรามาดูธุรกิจอีกขาหนึ่งของพวกเขากันบ้าง ส่วนที่ทำกำไรสูงมาก และเกี่ยวข้องกับโลกที่เรามองไม่เห็น โลกที่อยู่ใต้เท้าของเรานี่เอง คือในพอร์ตของธุรกิจกลุ่มนี้เนี่ยนะครับ มีแต่แบรนด์ที่เป็นผู้นำในตลาดเฉพาะทางของตัวเองทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็น Radio Detection ที่ใช้หาท่อหาสายเคเบิลใต้ดิน Sensor Sense Software ที่ทำเรดาร์ทะลุพื้นดินหรือ GPR Gen5 ที่ทำระบบตั๋วอัจฉริยะในรถสาธารณะ Flash Technologies ที่ทำไฟเตือนบนตึกสูงสำหรับเครื่องบิน ไปจนถึง Comtex ที่คอยตรวจจับคลื่นวิทยุเพื่อความมั่นคง เรียกว่ามีแต่ของเจ๋งๆ ทั้งนั้นเลย มันเจ๋งขนาดที่ว่ามีคนเปรียบเทียบเทคโนโลยีของ Radio Detection เลยนะครับว่ามันเหมือนกับไม้กายสิทธิ์ของวิศวกรเลยทีเดียว เพราะมันทำให้พวกเขามองเห็นได้ว่าใต้ดินมีอะไรอยู่บ้าง โดยที่ไม่ต้องขุดลงไปเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งมันช่วยป้องกันอุบัติเหตุร้ายแรงอย่างการขุดไปโดนท่อแก๊สหรือสายไฟฟ้าแรงสูงได้ครับ และนี่แหละครับคือจุดที่เรื่องราวทั้งหมดมาบรรจบกัน คือคำตอบของปริศนาข้อแรกที่เราคุยกันไว้ ในปี 2012 เทคโนโลยีเรดาร์ทะลุพื้นดิน หรือ GPR ของบริษัทในเครือ SPX เนี่ยแหละครับ ที่ถูกนำไปใช้ในการค้นหาพระบรมศพของกษัตริย์ริชาร์ดที่ 3 ที่หายสาบสูญไปกว่า 500 ปี จนเจอในที่สุด เป็นการไขปริศนาทางประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ ด้วยเทคโนโลยีของบริษัทนี้นั่นเองครับ โอเค พอเห็นภาพธุรกิจของเขาแล้วว่ามันน่าทึ่งแค่ไหน ทีนี้เรามาดูเรื่องตัวเลขเรื่องการเงินกันบ้างดีกว่าครับ ซึ่งมันก็มีทั้งด้านที่น่าตื่นเต้น และด้านที่น่ากังวลเหมือนกัน โห ดูตัวเลขนี้สิครับ รายได้โตขึ้น 22.6%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า นี่เป็นตัวเลขการเติบโตที่สูงมากนะครับ มันบอกเราว่าตอนเนี้ยผลิตภัณฑ์และโซลูชันของ SPX เนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมหาศาลจริง ๆ แล้วที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ ไม่ใช่แค่รายได้ที่โตนะครับ อัตรากำไรของเขาหรือ adjusted EBITDA margin ก็ขยายตัวไปอยู่ที่ 23.0%ด้วย ตัวเลขนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยว่า บริษัทมีการจัดการที่มีประสิทธิภาพมาก และมีอำนาจในการตั้งราคาที่ดีเยี่ยมจริง ๆ แต่เหรียญมันก็มี 2 ด้านเสมอครับ ตัวเลขที่ต้องจับตาดูให้ดีเลยก็คือ PE ratio ที่สูงถึงประมาณ 34 เท่า ค่า PE สูงขนาดนี้หมายความว่าอะไร มันหมายความว่าตลาดหรือนักลงทุนเนี่ยให้มูลค่าบริษัทนี้ไว้สูงมาก คาดหวังว่ามันจะเติบโตแบบสุดๆ ในอนาคต ซึ่งนี่ก็คือความเสี่ยงครับ เพราะถ้าบริษัททำไม่ได้อย่างที่ตลาดคาดหวังไว้ ราคาหุ้นก็อาจจะปรับตัวลงแรงได้เหมือนกัน พอเราเอามาเทียบกับคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกัน ก็จะเห็นภาพชัดเลยครับว่า PE ของ SPTX เนี่ยสูงกว่า Carrier แบบชัดเจนเลย และก็ใกล้เคียงกับเทรนด์การที่ตลาดให้มูลค่าระดับพรีเมียมขนาดนี้ แปลว่า SPTX มีการบ้านชิ้นใหญ่ที่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่า เขาดีพอสำหรับราคานี้จริง ๆ มาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ กับคำถามสำคัญที่ว่า ตกลงแล้ว SPX คือยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีที่ซ่อนตัวอยู่จริงหรือเปล่า ถ้าจะให้สรุปแบบชัดๆ เลยก็คือ SPX เนี่ยเขาทำสำเร็จแล้วในการเปลี่ยนตัวเองจากบริษัทอุตสาหกรรมแบบดั้งเดิม มาเป็นบริษัทคุณภาพสูงที่กำลังเกาะกระแส Mega Trend ของโลกได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งเรื่อง AI และการฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐาน ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่น่าคิด และยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนก็คือ SPX เป็นยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีที่ปลอมตัวมาจริง ๆ หรือเป็นแค่บริษัทเก่าแก่ที่กำลังบินสูงเกินไป ใกล้ดวงอาทิตย์มากเกินไป เพราะความคาดหวังและมูลค่าที่ตลาดตั้งไว้ นี่คือสิ่งที่เวลาและผลประกอบการในอนาคตเท่านั้นที่จะให้คำตอบได้ครับ
ขอบคุณที่รับชมการวิเคราะห์ SPX Technologies ในวันนี้นะครับ หากข้อมูลนี้ช่วยให้คุณเห็นภาพเชิงลึกของธุรกิจและแนวโน้มในอนาคต ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ช่องลงทุนอะไรดี เพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์หุ้นและเทรนด์สำคัญในครั้งต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้จัดทำเพื่อให้ข้อมูลทั่วไปเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน ผู้ชมควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมและพิจารณาความเสี่ยงด้วยตัวเองก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้ง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ